สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันศุกร์ที่ เก้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด กันอีกครั้งนะครับ ข่าวดี พระเจ้าได้ฆ่าเราให้ตายแล้ว พร้อมกับพระเยซูคริสต์ที่กางเขน หนึ่ง เชื่อ สอง ไม่เชื่อ พระเจ้าได้ฆ่าเราให้ตายแล้ว พร้อมกับพระเยซูคริสต์ที่กางเขน ได้ฝังเราแล้วในอุโมงค์ และได้ชุบเราให้เป็นขึ้นจากตาย บังเกิดใหม่ พร้อมกับพระเยซูคริสต์ ด้วยชีวิต จิตวิญญาณที่เต็มไปด้วยพระสิริเหมือนพระเยซูคริสต์ ข้าพเจ้าถูกตรึงไว้กับพระคริสต์แล้ว ข้าพเจ้าจึงไม่มีชีวิตอยู่ต่อไป พระคริสต์ต่างหากทรงมีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้า ชีวิตที่ข้าพเจ้าดำเนินอยู่ในกายนี้ ข้าพเจ้าดำเนินด้วยความเชื่อในพระบุตรของพระเจ้า ผู้ทรงรักข้าพเจ้า และประทานพระองค์เองเพื่อข้าพเจ้า จากพระธรรมกาลาเทียบทที่สองข้อที่ยี่สิบนะครับ และในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อที่สิบเจ็ดก็ได้บอกว่า แบบนี้สิ ความรักของพระเจ้าถึงสำเร็จตามเป้าหมายของพระองค์ในพวกเรา เราจึงมีความมั่นใจในวันพิพากษา ที่เรามีความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมก็เพราะชีวิตจิตวิญญาณที่เรามีขณะที่อยู่ในโลกนี้นั้น เป็นชีวิตจิตวิญญาณที่เหมือนกับชีวิตจิตวิญญาณของพระคริสต์ อย่างนี้เรียกว่าข่าวดีที่สุดในมหาจักรวาลแด่มนุษย์ทุกคนที่เชื่อ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ พระบิดาที่รัก ขอบคุณพระองค์สำหรับความรักของพระองค์ที่สำเร็จตามเป้าหมายของพระองค์ในพวกเรา เราจึงมีความมั่นใจในวันพิพากษา ที่เรามีความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยม ก็เพราะชีวิตจิตวิญญาณที่เรามีขณะที่อยู่ในโลกนี้นั้น เป็นชีวิตจิตวิญญาณที่เหมือนกับชีวิตจิตวิญญาณของพระคริสต์ เราจะจดจำความจริงนี้ให้มั่น เพื่อเราจะไม่หวั่นไหวในสิ่งใดๆ หรือความทุกข์ยากใดๆที่เข้ามาในชีวิต ในขณะที่เราดำเนินชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ เราขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน